ทำตาม ห้า ขั้นตอนนี้ก็มีเงินใช้ฟรีๆ ห้าร้อย บาทนะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ โหลดแอป kept กรอกข้อมูลตามระบบแจ้งนะครับ ขั้นตอนที่สอง นำบัตรประชาชน ไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารkrungsriหรือเซเว่นใกล้บ้านนะครับ ขั้นตอนที่สาม ใส่รหัสแนะนำเพื่อน เราจะได้ ห้าสิบ บาททันทีเลยนะครับ ข้อสามนี้สำคัญมากนะครับ ต้องใส่รหัสแนะนำเพื่อน เราถึงจะได้ ห้าสิบ บาทนะครับ ถ้าเราไม่ใส่ตั้งแต่แรก จะไม่สามารถย้อนกลับมาทำได้นะครับ ขั้นตอนที่สี่นะครับ เราไปแนะนำเพื่อนได้อีก สิบ คน คือได้คนละ ห้าสิบ บาท รวมแล้วเราจะได้สูงสุดถึง ห้าร้อย บาทนะครับ ขั้นตอนที่ห้านะครับ สมัครเสร็จแล้วโอนเงินเข้าไป หนึ่งพัน บาท ภายใน เจ็ด วัน เราจะได้คูปองส่วนลดของ Shopee มาทันที หนึ่งร้อย บาทกันเลยนะครับ หมดเขต สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ครับ ผมได้ทำลิงก์แอป kept ไว้ด้านล่างคลิปแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถไปกดสมัครได้เลยนะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
Oh, light me up with a bright smile on now. Leave me in the dark, don't won't get lost now. To the moonlight, eyes you are real right now.
อยากเก็บเงินให้โตไม่ใช่เรื่องยาก มาเก็บเงินก้อนรับดอกเบี้ยสูงในกระปุกโกรกันเลย เร่งเงินโตด้วยดอกเบี้ยสูงสุด หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ กระปุกโกรทำงานคู่กับกระเป๋า kept โดยคุณสามารถแยกเงินไว้ใช้ในกระเป๋า kept ได้ตามต้องการ และโอนเงินเข้ากระเป๋าได้เหมือนบัญชีทั่วไป เมื่อเงินที่โอนเข้ากระเป๋า kept เกินกว่าที่ตั้งไว้ ส่วนเกินตั้งแต่ ห้าพัน บาทจะถูกโอนไปเก็บให้ที่กระปุกโกรอัตโนมัติทุกสิ้นวัน เมื่อไหร่ก็ตามที่ต้องการใช้เงิน แต่เงินในกระเป๋า kept ไม่พอใช้ ระบบจะช่วยเตือนก่อนใช้เงินในกระปุก แต่ถ้ายืนยันจะใช้เงิน ระบบจะดึงเงินจากสลิปล่าสุดมาใช้ก่อนเสมอ หรือถ้าตั้งใจจริง ก็สามารถตั้งค่าล็อกกระปุกป้องกันเผลอใช้เงินได้ด้วยนะ อยากเก็บโหลด kept ได้แล้วที่ App Store และ Google Play